เจ้าจันจันเจ้า แหล่งเรียนรู้ชุมชนธรรมชาติใกล้ตัวเมืองพิษณุโลก วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่เอมี่ได้พายูมาเดินทางท่องเที่ยวในตัวเมืองพิษณุโลก และได้เข้าไปในชุมชน ซึ่งไม่ได้ออกจากตัวเมืองไปไกลมากนักเลยค่ะ ชุมชนที่นี่ค่ะมีชื่อน่ารักเลยทีเดียว เจ้าจันจันเจ้า วิวรอบๆเป็นทุ่งนาค่ะ มีสถานที่การเรียนรู้ที่เราจะมาสร้างประสบการณ์ในการท่องเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้กันค่ะ และถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามด้วยงานฝีมืออีกนะคะ งานฝีมือเหล่านี้นี่เองเป็นที่มาของฐานการเรียนรู้ของชุมชนเจ้าจันจันเจ้า ฐานแรกค่ะยูกับเอมมี่ได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทย ในการสร้างสรรค์ศิลปะ และที่ชุมชนแห่งนี้ได้นำเอาศิลปะเหล่านี้ค่ะ มาสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้สร้างกิจกรรมต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน และเราก็ได้เรียนรู้ว่าวิธีการมัดย้อมแต่ละที่ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันตามความคิดความสร้างสรรค์ของแต่ละคนค่ะ จากฐานการทำผ้ามัดย้อมเราก็ไปเขียนผ้าบาติกกันต่อค่ะ สงสัยไหมคะว่าที่นี่อยู่ทางใต้หรือเปล่า ที่นี่พิษณุโลกแน่นอนค่ะ พี่ติ๊กผู้ดูแลชุมชนบอกว่าการเขียนผ้าบาติกนั้นเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง อยู่ที่ไหนมันก็สร้างสรรค์ผลงานและความรู้สึกอิ่มเอมเต็มหัวใจได้เสมอ ไม่ถูกจำกัดด้วยภูมิภาค เชื้อชาติหรือว่าถิ่นกำเนิด จากกิจกรรมนี้ก็ไปต่อกันที่กิจกรรมทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะ จริงๆแล้วยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายที่สามารถฝึกฝนวิชาศิลปะ และทำการเวิร์กช็อปร่วมกันในชุมชนแห่งนี้ได้นะคะ ทั้งนั่งทำงานศิลปะเบา ถักทอ ตุงใยแมงมุมหลากหลายสีสันตามใจชอบ แต่อย่างว่านะคะคนไทยใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ที่นี่ก็มีน้ำมะนาวอัญชัน ให้ทานคู่กับอาหารอร่อยๆที่สร้างจากชาวบ้านในชุมชน อย่างเช่นขนมจีนแกงเขียวหวานลูกกล้วย ไก่ต้มน้ำอ้อย รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม นอกจากนี้ค่ะยังมีอาหารไทยให้เลือกสรรและรับประทานอีกเยอะแยะมากมาย ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกถ้วยอร่อยๆและขนมไทยโบราณค่ะ อิ่มท้องอิ่มใจได้ประสบการณ์ถ่ายรูปกันน่าชื่นตาบานกับพี่น้องในชุมชน สิ่งที่สำคัญที่สุดในการมาที่นี่นั่นก็คือการต้อนรับที่อบอุ่น และรอยยิ้มของคนในชุมชนที่คอยใส่ใจ และสิ่งที่เราได้รับกลับไปนอกจากความประทับใจแล้ว เรายังได้มีกิจกรรมที่เรียนรู้ฝึกฝนในการสร้างศิลปะ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน และความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะ และนี่คือชุมชนเจ้าจันจันเจ้า อำเภอเมืองพิษณุโลก